สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา อัปเดต เก็บตกอัปเดตเกมซากุระนั่นเองค่ะ เราได้ข่าวมาว่าชีเกมซากุระเนี่ยได้มีการ อัปเดตการแต่งหน้าเข้ามาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปอัปเดตแป๊บนึงนะ ขึ้นทุกคนก็วิธีการแต่งหน้าตัวละครนะคะ อย่างแรกนะทุกคนก็ต้องเข้าไปตรงที่เมนู เดี๋ยวเราวงไว้ให้นะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ เข้าไปแล้วเสร็จแล้วก็ไปที่ Chara Edit Item Edit ตรงนี้ เสร็จแล้ว ถ้าใครขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ทุกคนต้องกดมาตรงนี้ก่อนนี่ปุ่มที่2ตรงนี้เลย Chara Edit นะคะกดตรงนี้ แล้วทีนี้ก็เลื่อนมา จนกว่าจะเจอคำว่า Makeup แล้วทุกคนกดเข้าไป มันจะซูมเข้าไปตรงหน้าเราให้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้าให้มันกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นอายไลเนอร์แล้วก็เอาให้เป็นสี แบบเป็นจับจ้าบหน่อยละกันสีแดงเลย อายแชโดว์ก็จะเป็นสีเหลืองเลย อุ้ย แอบเลิศอยู่นะแก สีส้มแล้วกันนะ แก้มเขาเป็นสีแดง อ๋อนี่ลิปใช่ไหม ปากก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยจ้า เสร็จแล้วทุกคน เป็นไง เดี๋ยวเราจะแบบทำผมให้ปังๆ คือไม่คิดเลยนะว่าจะมีอัปเดตเนี้ย เพิ่มเข้ามา ซึ่ง มันเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่าสามารถแต่งหน้าให้โมเดลได้ไหมปะ เดี๋ยว สำหรับคนที่แบบ อยากแต่งหน้าให้ตัวละครนะเลิศเลย มา โอ้โหเสียดายอะทุกคน ของโมเดลไม่มีให้แต่งหน้าแง่ แอบเสียดายอยู่นะ แต่มาดูของผู้ชายกันเถอะ เฮ้ยของผู้ชายก็มีให้แต่งหน้า ไหนลองดูซิ มันก็จะแบบคล้ายๆของผู้ชาย มันก็ แปลกดีอะทุกคน คือเดี๋ยวเราจะลองแต่งแบบธีมฮาโลวีนก่อนนะ ดำปิดปีเลยมะ ไม่มีสีดำปิดปีหรอ สีส้มก็ได้ สีแดง แก้มก็ ช้ำๆไปเลย อย่างเงี้ย ก็ปากก็ขาว หรือว่าแดงแจ๊ดเลย แบบนี้ วิ ทุกคน แบบนี้เราคิดถึงฮยอนจูในไอ้นี่เลยอะ ใน Squid Game เดี๋ยวเราจะลองมาแต่งเป็นชีกันนะคะ ซึ่งเนื่องจากเราอะสามารถแต่งหน้าให้มันได้ละ เราก็เลยแบบ อยากแต่งหน้าให้มันนะทุกคน มา ต้องเปลี่ยนหัวก่อน ไม่เปลี่ยนหัวเลย เปลี่ยนผม ให้ดูเหมือนพี่ฮยอนจูมากที่สุด อันนี้ละกันนะ นี่อันนี้ มันเหมือนแหละ แต่มันยาวไปหน่อยทุกคน <laughs> พอมองทรงตรงนี้ก็แอบเหมือนอยู่นะ แล้วก็แล้ว แต่งหน้ากันเลย ต้องแบบประมาณแต่งหน้าเบาๆพอนะทุกคน ไม่ต้องอะไรขนาดนั้น แก้มก็ นี่ออกแนวม่วงๆนิดนึง ลิปก็นี่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อุ้ย น่ากลัวมาก นี่ แอบสวยอยู่นะทุกคน ถ้าแต่งหน้าให้เด็กได้นะนี่คือแบบโคตรดี โกวาโกชีพี่สมิตา นี่นะคะ แล้วพอจะล้างเมคอัพนะ ก็กดเข้าไปที่เดิมเลยค่ะ แล้วก็กดเมคอัพ ก็กดรีเซ็ต หรือว่า ถ้าจะง่ายกว่านั้นนะคะ ก็กด ไม่ทำไม่ได้หรอ โอเค แล้วก็กดรีเซ็ต หรือถ้าอยากง่ายกว่านั้นอีก กดเปลี่ยนผิว จบค่ะ ก็จะล้างออกได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแต่งเป็น คน ทุกคนคิดว่าสวยแบบสำหรับเราที่คิดว่า แบบเนี้ยสวยสุดละ จะแต่งให้ดูเลย ทรงนี้แล้วกันเนาะ ทรงนี้ดีกว่า เราชอบทรงผมทรง เอาทรงนี้แล้วกันเนาะ วิเราแต่งเป็นอมวยดีกว่า ไหมไม่ถึงตรุษจีนก็ตาม เนี่ยชนิดคอสตูม เอาเป็นชุดไหนดีทุกคน ชุดนี้เนาะ เหมือนสุดละเอาชุดนี้ดี ไม่เอาอะชุดนี้ละ ก็ต่างหูสีแดงนะคะ ก็โบสีแดง ประมาณนี้แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์สีน้ำเงินเนาะ แล้วก็วิเป็นแบบเดิมนั่นแหละ สวยสุดละ ก็เมคอัพได้เลยจ้า เมคอัพหาย อ๋อ อยู่ๆชีก็เมคอัพหายอะทุกคน เนี่ย มันก็อาจจะแบบว่าไง บั๊กหน่อยอะ บั๊กเลย บางทีมันก็อาจจะบั๊กได้นะทุกคน ก็ปกตินะ เพราะมันเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วมันก็ยังไม่มีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะนะทุกคน ทุกคนลองไปเล่นกันยัง แอบเลิศอยู่นะแต่งหน้าได้อะ แล้วมันเลิศเลยแหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บมั่ว